สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นไม้เด้อครับ หลังจากฝนไปแล้ว เฮาก็ต้องใช้เวลาในการดึงหญ้าออกละครับ บัดนี้สำรวจความเสียหายนะครับ
สับปะรดสี
มีหลายสายพันธุ์เด้อครับ
สับปะรดสี สนมังกร สนมังกร ต้นจัง อันนี้ หยัง สนสีทอง ยางอินเดียดำ ยางอินเดียดำ อันนี้หนวดปลาหมึกด่าง
กล้วยไม้ม้าวิ่ง
หางกระรอก ปีกหางกระรอก ฟิโลเดนดรอน พวกไหลมา
เงินไหลมาเทมา
เฟิร์นพลูด่าง เศรษฐีก้านทอง ฟิโลเดนดรอนบับเบิ้ลมาร์กด่าง ฟิโลทอง ขาไก่ ว่านกาบหอย
ต้นหัวโตหรือต้นแส้ม้า อันนี้จันผา โกสน คล้านกคลุ้ม เตยทอง เศรษฐีไส้ง่อน เป็นใบละ อันนี้หมากผู้หมากเมียช็อกโกแลต นี้แดง หมากผู้หมากเมียจะมีสามแบบ เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน อันนี้เฟิร์น เฟิร์น กล้วยไม้ดิน ข้าหลวง ตระกูลคล้าใบละหมื่น ใบละพัน
อันนี้เสน่ห์ อันนี้ประกายทอง เศรษฐีหมื่นปี พวกนี้ไม้ใบ พวกนี้จะ ชื่อไม่ค่อยได้ สีสวย ข้าหลวง หญ้าเยอะ โอ้ย อันนี้ใบขาวมาก เพชรน้ำหนึ่ง เออ เพชรน้ำหนึ่งนี่สวย อันนี้เศรษฐีวินสันด่าง เงินเต็มบ้าน โชคเก้าชั้น มีใบหนา มีเงินหนา เสน่ห์จันทร์แดง เยอะแยะ เป็นแม่นมาร์กด่างเนี่ยสวย อันนี้กกมรกต นี่เห็นไหม สวยไหม ชอบตัวไหนจิ้มได้เลยจ้า หางกระเบน
ระฆังทอง
บัลลังก์ทอง นางกวักทอง
บัลลังก์ทอง แก้วหน้าม้า พิงค์ดราก้อน ฟิโลเดนดรอนด่าง นางกวักทอง โชคเก้าชั้น เสน่ห์จันทร์เขียว เงินเต็มบ้าน เพชรน้ำหนึ่ง เขียวหมื่นปี เดหลีด่าง กวักมงคลด่าง คู่บารมี ปักษาสวรรค์ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม จบแล้วครับ